คุณผู้ชมคะ ปูม้าถือเป็นหนึ่งในสัตว์เศรษฐกิจที่ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวประมง และเพื่อให้เกิดการพัฒนาอาชีพประมง ให้มีความยั่งยืน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ได้ผสานความร่วมมือกับกลุ่มชาวประมงพื้นบ้าน บ้านปากน้ำแพรกเมือง และหน่วยงานในจังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดศูนย์การเรียนรู้เพาะฟักลูกปู กลุ่มปากน้ำแพรกเมือง อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งที่ 4 เพื่อส่งเสริมการทำประมงเชิงอนุรักษ์ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเล โดยที่ผ่านมาปตท.สผ.ได้เปิดศูนย์เพาะฟักลูกปูไปแล้ว 3 ศูนย์ ในจังหวัดสงขลาและปัตตานี สามารถเพาะฟักลูกปูคืนกลับสู่ทะเลได้ปีละกว่า 2,000 ล้านตัว สร้างเครือข่ายกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลได้ถึง 34 เครือข่าย และสร้างรายได้ให้กับชาวประมงเพิ่มขึ้น เฉลี่ยครัวเรือนละ 60,000 บาทต่อปี
เราดำเนินธุรกิจทางด้านสำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราตระหนักอยู่ตลอดเวลาก็คือการดำเนินงานเคียงคู่กับสังคม เศรษฐกิจของชุมชนเป็นสิ่งที่ปตท.สผ.ให้ความสำคัญ จุดที่ผมยืนอยู่แห่งนี้นะครับเป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นจากการขยายเครือข่ายของเรา และในการดำเนินงานเนี่ยเราจะมีการหารือร่วมกับชุมชน และภาคีหน่วยงานภาครัฐนะครับเพื่อที่จะให้เกิดศูนย์ที่เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืนครับซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะขยายไปจนครบรอบอ่าวไทยครับ
ผมในฐานะผู้ใหญ่บ้านที่อยู่เขตนี้ จึงมีความคิดน่าจะร่วมมือกันเพื่อให้ความยั่งยืนของทรัพยากรในท้องทะเล ถ้าเราจับอย่างเดียวไม่ปล่อยลงสู่ในทะเลบ้าง ทรัพยากรตัวนั้นจะน้อยลง เมื่อมีการตั้งกลุ่มเมื่อมีการเพาะ ลูกปูทางปตท.สผ.เข้ามาสนับสนุนกลุ่มก็เขาก็ ให้อาคารให้อุปกรณ์ ให้ หลายๆอย่าง ถ้าว่าเราเพาะกัน หลายๆแห่งทั่วทุกจังหวัดในอ่าวไทย ผมคิดว่าทรัพยากรปูม้านี่เราจะเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน
นอกจากการเพาะฟักลูกปูแล้ว ปตท.สผ.ยังสนับสนุนการขยายผลไปสู่การเพาะฟักสัตว์น้ำเศรษฐกิจอื่นๆ เช่น ปลา กุ้ง หอย ที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ โดยมีเป้าหมายขยายศูนย์การเรียนรู้ และสร้างเครือข่ายอนุรักษ์ ภายใต้โครงการศูนย์การเรียนรู้เพาะฟักสัตว์น้ำเศรษฐกิจทั้ง 17 จังหวัดรอบอ่าวไทย ภายในปี 2567 ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือกันของทุกฝ่ายที่มีส่วนช่วยให้ทะเลกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างสมดุลค่ะ